เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมอยู่เกม Minecraft นั่นเองนะฮะเฮ้ย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าทำไมผมเล่น Minecraft ได้ทั้งที่ไม่ได้เอาคอมมาด้วยนะ <laughs> ก็คือผมลงทุนซื้อเกม Minecraft ในมือถือเลยนะ คิดดูละกันผมลงทุนขนาดไหนนะนี่ผมก็อาจจะเป็นมือใหม่สำหรับการเล่นเกมมือถือบน Minecraft เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เล่นเกม Minecraft บนมือถือ เป็นไงดูผมมีผ้าคลุมด้วยมีผ้าคลุมหลังด้วยปกติเนี่ยเล่นบนคอมผมไม่มีนะแต่ว่าคราวนี้ผมมีผ้าคลุมนี่ ผมซื้อตอนที่มันลดราคาด้วยดิไอเกม Minecraft เนี่ย มัน ผมซื้อมา19 บาทนะเพราะว่ามันลด ราคาจาก60 บาทของ Google Play Store อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้นะ มาฮะ มาเดี๋ยวเราอันดับแรกของเราก็มาสร้างบ้านก่อนเลยไปครับปรับมุมมองก่อน มาแล้วนี่เราอยู่ใกล้น้องแกะเดี๋ยวเราขอจัดการน้องแกะก่อนเพราะว่าน้องแกะ จำเป็น อุ้ย โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมมือใหม่อยู่นะ อาจจะเล่นกระตุกกระตุกหน่อย <laughs> โอ้ย โอ้ยกลับไปกดย่อเฉยเลย <laughs> คุณผู้ชมจะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย เอ้ย โอเค นี่จัดการอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเราต้อง หาที่นอนนะ นี่ขอจัดการน้องแกะตัวนี้อีก เอ้ยทำไมมัน control ยากจังวะ นี่ ไปไหนแล้ว <laughs> ผมอาจจะมือใหม่กับเกม Minecraft บนมือถืออยู่นะ <laughs> แต่ก่อนผมก็เล่นบนมือถือนี่แหละ แล้วคราวนี้ก็มาเล่นบนคอม ก็เลิกเล่น Minecraft ไปนานแล้วแล้วก็ นี่ก็เพิ่งกลับมาเริ่มเล่นอีกครั้งตอนเนี่ยช่วงกลับมาทำคลิปนะ เอาจริงเราก็แบบไม่ได้เล่น Minecraft บนมือถือนานมากเลยนะ ถ้าเราไม่กลับมาทำคลิปเนี่ยก็คือ น่าจะ ไม่ได้เล่น Minecraft เลยนะ <laughs> ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงบ่นๆไปงั้นเลยครับ ผมเล่นในมือถือเดี๋ยวผมจะมาแบบทำคลิปแนวบ่นดีปะ แนวบ่นเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมาเป็นไงอย่างงี้ปะอยากฟังปะ อยากฟังกันปะ ถ้าอยากฟังก็คอมเมนต์กันมาเลยฮะ สภาพถามมาได้ฮะเป็นนักศึกษาแบบเอ้ยเป็นยังไงสนุกหรือเปล่า ไอ้ก็อันนี้ก็สอบถามมาได้ครับ พูดคุยกันเข้ามาได้นะคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ นี่โอ้โห กว่าจะตีน้องวัวได้ มานี่ผมเห็นแกะตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนี้อันนี้ไง น้องแกะสีขาว เราก็ต้องใช้ขนแกะตามสีนะเพราะว่า มันจะได้เตียงนอนสีนั้นแล้วก็มันถึงจะคราฟเตียงนอนได้ เอ้ยโยเฮ้ย โอ้โหรู้สึกเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ไม่ถนัดเท่าไหร่ ไม่ถนัดเลย อ่ะ เดี๋ยวพอถูๆไถๆไปได้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ขนแกะแล้ว อ่ะ ผมลืมบอกไปอันนี้ผมเล่นในโหมด hardcore นะ ขนาดเล่นในมือถือผมยังเล่นโหมด hardcore เลย คิดดูละกัน มาเดี๋ยวเรามาตัดไม้ก่อน นี่ ไป ตัด เข้าสู่ช่วงสร้างบ้านของเรา <laughs> เดี๋ยวขอเป็นบ้านง่ายๆแล้วกันแบบง่ายๆเลย เพราะว่า มันทำในมือถือนะก็อาจจะแบบยากหน่อยนะ มันไม่เหมือนบนคอมไงที่แบบมันเห็นภาพมุมกว้าง อันนี้แค่นิ้วผมก็แทบจะบังจออยู่แล้วนะ อุ้ย ไม่ครับคออะไรเนี่ย ไม่ครับคาวทิปเปอร์ getting wood อ๋อ unlock achievement โอเค นี่ อันนี้คือเกมแท้นะ เกมแท้ unlock achievement นี่ เป็นไงล่ะ สนับสนุนเกมแท้กันด้วยนะคุณผู้ชม โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมืองนะ ไอ้ เจอแร่ไร้ประโยชน์ ก็ไม่เชิงว่าไร้ประโยชน์ แต่เป็นแร่ที่มีเกลื่อนมาก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปตัดต้นไม้ต้นนี้ต่อแล้วกัน แม่ ผมรู้สึกได้ถึงความกระตุกเลยนะ <laughs> นี่ขนาดมาเล่นมือถือยังกระตุกเลยนะ <laughs> ขนาดในคอมก็กระตุกบนคอมไม่พอแล้วมากระตุกในมือถืออีก โอ้ยเซ็งเลย คลิปนี้ผมก็อาจจะมาแบบแนวบ่นๆนะ เล่นในมือถือก็นั่งพูดคุยไปอย่างเงี้ย เรามา stream Minecraft นะ ช่วงแบบปีใหม่แบบ stream ข้ามแบบข้ามปีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ ปีใหม่ของผมเนี่ยผมก็คิดว่าจะกางเต็นท์นอน กางเต็นท์นอนที่แบบหน้าบ้านนี่แหละ <laughs> ไง มันก็น่าสนุกดีนะ นี่ ไปตัดไม้ จืบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านตรงแถวๆที่เราเกิดละกัน Let's go น้องไก่อยากต่อยน้องไก่ยังเลยอ่ะ ขอเนื้อไก่หน่อยจะไปทำสเต็กไก่ go โอ้ เจอ Apple ค่ายมือถือ ที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ <laughs> จืบ let's go อ้าว เราเริ่มหิวแล้ว หลอดอาหารเราเหลือ เท่าไหร่เนี่ย หลอดอาหารลดไป1นะ วิ่ง จึบ กดวิ่งก็ลำบากเหลือเกิน โอ้ เราอยู่แมป Snowy นี่หว่า ไหนขอเดินหาหมู่บ้านหน่อยซิ จะมีหมู่บ้านให้เราอยู่ปะ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย หึ หมีหรือเปล่า โอ้ น้องหมีโพลาร์แบร์ เฮ้ย ผมเจอหมู่บ้าน หมู่บ้าน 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 เจอหมู่บ้าน งั้นไปกันเลย ดีเลยดีเลย เจอหมู่บ้านข้างหน้า แล้วก็มีที่อยู่อาศัยแล้ว มีบ้านเอสกิโมด้วยนะ โอ้เหมือนจะมีบ้านเอสกิโมด้วย ไปวิ่งเลยเอ้ยอันนี้น้องกระต่ายปะเนี่ย น้องแรบบิท อุ้ย เดี๋ยวผมขอไปหาแบบไอ้เตาเผาดีกว่า จะได้แบบ เผาเนื้อกินนะ นี่ถ้างั้นเราก็อยู่ บ้าน snow ไปเลย นี่ไม่ต้องสร้างใหม่นี่ อ๋อบ้านเอสกิโมเขาสร้างกันแบบนี้เหรอ เออมันใช่น้ำแข็งเลยเนี่ย มันจะไม่ใช่น้ำแข็งนะ เอาแล้วเข้าทางไหนเนี่ย อ๋อทางนี้ โอ้มีเตียงนอนแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าแกะก็ได้นะ ฆ่าแกะเอาเนื้อละกัน <laughs> อ่ะขอดูบ้านหลังนี้หน่อยสิ ไหนเอ่ยอู้นี่ไงที่เราต้องการ เดี๋ยวผมขอ เปิดกล่องเลยอู้โดมาให้หมดเลย เอามัน เขากดย้ายยังไงเนี่ย กดเก็บของไงวะ เอางี้เหรออ๋อ ความรู้ใหม่ <laughs> ก็ไม่เคยเล่นในมือถือเนาะเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ดิ นี่มานี่ดิ อันนี้ก็มานี่ เอ้ยไม่เอ้ยเอ้ย มานี่ อันนี้เป็นซีดวะเนี่ย บุรุษ อะไรวะ บีรูทซีดคืออะไรบีรูทอะ เอาช่างมันแล้วกัน นี่เอาพอรู้ไปก่อน นี่ นี่อันนี้ snow block แล้วเนี่ย เรามีเตียงนอนแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้อง อันนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่จำเป็นต้องฆ่าน้องแกะเลย ถ้าเดี๋ยวผมขอ ครับโต๊ะคราฟก่อนแล้วกัน คราฟมาให้หมด คราฟมาอีก นี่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 ครับ เดี๋ยวเรามาทำโต๊ะคราฟกัน ขึ้นไป โต๊ะคราฟอยู่ไหน นี่ มา ได้มาแล้วโต๊ะคราฟ ผมขอวาง วางตรงนี้ แล้วเราก็จะเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย what this จะค่ำแล้วเหรอ <laughs> อันนี้เราจะเผาถ่าน นี่ เรายังไม่กินอะไรอุ้ยดูพระอาทิตย์ตกดิน นี่ปลูก <laughs> อ่ะซื้อของปลูกแล้วซื้อของ อู้ ใช้ฐานแรก แลก gem เหรอ เอ้ย emerald นี่เขาเรียก emerald ป่ะ ผมก็เรียกซะสับสนเลย gem ตัวนี้แลกของดีนะจะเป็นแบบไอ้แนว ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เก็บมาให้หมด แล้วก็ใส่นี่ไปแล้วก็เนื้อแกะ รอเนื้อแกะสุก อุ้ยข้างนอกมืดแล้ว ขอนอนก่อนตื่นเราจะนอน sleep do ดูไหน โอเค เช้าแล้ว ไหนไอ้เจ้านั้นไปไหนแล้ว เอ้ย มาเรามากินเนื้อ กัน กินไงเอ่ย งำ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 โอ้ หลอดอาหารเกือบเต็ม อ๋อโอเคอิ่มเลย เดี๋ยวเราย่างไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอสำรวจหมู่บ้านหน่อยนะ ไปโอ้โหเดินลำบากแท้ เดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้าน กันสักหน่อยโอ้มีโกเลมด้วย แบบนี้ก็ดีเลยเนี่ยกัน monster ได้อู้ อะไรเนี่ย ผมได้อะไรมาเนี่ย เอ๋ ไม่รู้ มาเข้าบ้าน อันนี้ ฟูยอ๋อ ฟูยใส่ น้ำมันใส่ของดีวะอุ้ย sorry sorry ไม่ได้ตั้งจุย <laughs> เอ๊ะเขาดูบ้านเอสกิโมหลังนี้ก่อนว่ามีอะไรมั่ง โอ้ย เดินลำบากวิ โอ้โอเค ของดี ของดีแล้วก็เทรดให้หมดเลย โดมาให้หมด อันนี้น่าจะเป็นมันปะ คิดว่า แล้วก็ snowball snow block ของไร้ประโยชน์ไม่จำเป็นไม่จำเป็น อะไร เอาไปเลยมาดูบ้านเอสกิโมหลังนี้ จึ๊บโอ้ อุ้ย มีพรมคนแก่ เอ้ยมี redstone torch โอ้ว้าวเฮ้ยเราจะเอาหลังนี้เป็นบ้านหลักดีปะ น่าสนใจแฮะน่าสนใจ มาครับประตูเลยอันนี้จะเป็นบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของเรา <laughs> ไหนอะประตูหาประตูก่อน ผมก็ว่าผมคาบไม้มาเยอะแล้วนะ แล้วไม้อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไม้อยู่ไหนอะ เอาไม้ผมไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย โอ้นี่ไงประตู ข้ามมาสิ เราจะใช้บ้านหลังนี้เป็น บ้านของเรา ไอ้โอเค โอ้ว้าว เยี่ยมกูส อุ๊ โอ้น้องเหมียว เดี๋ยวเราไปสำรวจหอคอยนี้ ไป อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือโอ้ กรงขังโกเลม โอ้ว้าว อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ตัวอะไรเอ่ย พูดเหรอ อุ้ย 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 เอ๊ะมันโจมตีเราอ่ะ อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไปแล้วเลย <laughs> สงสัยเข้าใกล้ไม่ได้ว่ะหวงอาณาเขต <laughs> นี่มัน hardcore นี่เดี๋ยวเราตุยอีก ยุ่งเลยถ้าตุยขึ้นมาเนี่ย โอ้ ไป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 เดี๋ยวเราไปเข้าบ้านของเราแล้วกัน อ๋อโซนนั้นมันโซนไหน โซนที่เขตหวงห้าม อันนี้เราก็เก็บของไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อู้มันล่าเลยเหรอ เฮ้ยเราปิดประตูแล้ว อุ้ยนี่ไงนี่ไง มันตามล่าเราอ่ะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็อัดคลิปมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับโอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปละบุยบุย